สวัสดีครับพบกันในคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการดูแลปลูกเลี้ยง Kaiju นะครับ Kaiju เป็นไม้ที่ น่าเลี้ยงตัวหนึ่งนะครับโดยเฉพาะสมาชิกท่านใดที่ อากาศร้อนมากๆนะครับแดดค่อนข้างดีนะครับ Kaiju ค่อนข้างเหมาะนะครับ Kaiju เป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบแดดนะครับแล้วก็ ต้นใหญ่เนี่ยใหญ่ได้ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นไซส์กลางๆนะครับไม่ใหญ่มากลองเทียบกับกรรไกรตัดกิ่งดูก็ได้ นะครับ แค่นี้นะครับ Kaiju จะลักษณะการดูแลปลูกเลี้ยงก็จะคล้ายๆกับฮากุนะครับฮากุเลี้ยงแดดเยอะๆได้เลยนะครับ Kaiju ก็เช่นเดียวกันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับระหว่าง Kaiju กับฮากุที่ที่อายุเท่ากันเนี่ย Kaiju จะโตเร็วกว่าฮากุนะครับตัวตัวชั้นของใบเนี่ยมันจะขึ้นได้เร็วกว่านะครับ ลักษณะเวลาเขาโต Kaiju จะโตเป็นแบบมีแขนงออกมาด้านข้างนี่นะครับ มีแขนงออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับเราตัดตรงนี้ไปชำได้นะเดี๋ยว เดี๋ยวผม ลองตัดให้ดูสักต้นหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวลองลงปลูกให้ดูนะครับ อันนี้อันนี้เป็นกระบะที่ผมผมตัดชำอยู่แล้วนะครับกระบะที่ผมตัดชำเลี้ยงไว้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวตัดดอกนิดนึง ไซส์ที่เราตัดเนี่ยก็จะเป็นไซส์จากไซส์ต้น ประมาณนี้นะครับเวลาเขาแตกแขนงมา แล้วเขาแตกแขนงมาด้านข้างนะครับหน่อมาด้านข้างเราก็จะตัดชุดนี้แหละครับลงมาชำในกระบะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาคัดปลูกอีกทีนึงตรงไหนได้ไซส์แล้วเราก็จะมาคัดปลูกนะครับ เอาละ ดูตรงนี้อย่างพวกนี้เนี่ยมันชำรากติดหมดแล้วเดี๋ยวผมลอง ลองปลูกให้ดูนะครับเดี๋ยวลองดึงให้ดูอย่างต้นนี้ก็ได้ เห็นเห็นรากไหมครับ อันนี้มันเป็นแขนงที่มันมีรากเป็นของตัวเองแล้ว เดี๋ยวตัดตัวนี้ไปชำได้นะครับตัวนี้ชำต่อ นะครับแล้วเดี๋ยวตัวนี้เราเอาไปปลูกนะครับตัวนี้เราก็ชำต่อไปก่อน นะครับ วิธีปลูกก็ไม่ยากครับ แล้วก็คือปกติถ้าเป็นไม้ใหญ่เนี่ย เราจะหากระถางรูเล็กๆยากนะครับก็ผมก็จะใช้เป็นกระถาง กระถางพลาสติกธรรมดารูปกติทั่วไป ปลูกต้นไม้ทั่วไปนี่แหละครับแล้วรูเนี่ยผมปิดด้วยกระดาษ กระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษอะไรก็ได้ครับ ปิดไม่ให้หินภูเขาไฟมันหล่นแค่นั้นเองนะครับแค่นี้ ใส่ลงไปนะครับแล้วผมก็ ใช้ตัว หินภูเขาไฟใส่ลงไปเลยนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยอย่างสมาชิกบางท่านอาจจะใช้เป็น พวก ตะแกรงก็ได้นะครับตะแกรงปิดนะครับได้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะใช้เป็นพวกกระดาษมากกว่าใช้สักพักมันก็ย่อยลงไป นะครับใส่ลงไปในประมาณนี้นะครับแล้วก็เติมหินนะครับ สักครู่ นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ย Kaiju ถ้าอย่างสมาชิกบางท่านเลี้ยงนะครับถ้าแสงเยอะๆแดดดีๆนะครับท่านใส่ปุ๋ยบ่อยได้นะครับคือไม้ประเภทนี้เนี่ยไม้แดดประเภทนี้เนี่ยเขากินปุ๋ยค่อนข้างเร็วแล้วก็ถ้าเราเลี้ยงแดดดีๆเราใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอได้นะครับ นะ กันนี้ก็ปลูกมาหนึ่งต้นประมาณนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเทรนแดดได้เลยนะครับเพราะไม้พวกนี้มีรากแล้วไม้พวกนี้ค่อนข้างชอบแดดเลยทีเดียวนะครับ ส่วนชุดนี้ผมเพิ่งตัด เมื่อวันก่อนรากมันยังมาไม่เยอะนะครับแต่ก็มีแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวชำไว้ก่อนสักพักหนึ่งให้แผลมันแห้งดีก่อนอันนี้ยังไม่มีรากนะครับให้แผลเขาแห้งดีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยลงปลูกนะครับ อย่างบางท่านอย่างบางท่านจะใช้เป็นพวกเศษเศษหญ้าแห้งตามบ้านก็ได้หาได้ก็ใช้เป็นเศษหญ้าแห้งก็ได้นะครับรอง ไม่เป็นไรนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็เติมหินภูเขาไฟครับ โอเคต้นไหน โอเคต้นนี้ อ่าโอเครากดีแล้ว นะครับต้นนี้รากดีก็ลงปลูกต่อไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อย่างต้นนี้ โอเค รากมาแล้ว ก็เป็นเศษหญ้าแห้งเหมือนเดิมนะครับก็หญ้าแห้งใส่ไป แต่ถ้าสมาชิกบางท่านหากระถางที่มันรูเล็กๆได้ ก็ก็ดีนะครับแต่ถ้าอย่างบางท่านในบางพื้นที่เนี่ยหากระถางแบบรูเล็กๆยากเพราะถ้ากระถางใหญ่รูมันจะใหญ่ไปด้วยใช่ไหมครับก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับเศษหญ้าเศษใบไม้เศษกิ่งไม้ใช้ได้หมดนะครับ โอเคใส่ลงไปนะครับแล้วก็เติมเติมหินภูเขาไฟอีกสักหน่อยนะครับ Kaiju หรือว่าฮากุเงี้ยถ้าเราเลี้ยงแดดร้อยสมาชิกบางท่านเลี้ยงแดดร้อยเนี่ยท่านให้ปุ๋ยเยอะได้นะครับมันยิ่งกินปุ๋ยเร็วแดดเยอะๆมันจะโตค่อนข้างเร็วนะครับ ไซส์นี้โอเครากมาแล้วนะครับ ก็ใส่เอากระถางมาแล้วใส่เศษหญ้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่หินภูเขาไฟนะครับ เพราะอย่างบางพื้นที่เนี่ยอย่างบางท่านสมาชิกบางท่านอยู่ต่างจังหวัดหากระถางเซรามิกที่มัน รูเล็กๆลำบากอาจจะหาได้แค่กระถางพลาสติกนะครับก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ อย่างผมเนี่ยคือ หากระถางรูเล็กๆยากนะครับผมก็จะซื้อกระถางถูกๆที่เป็นพลาสติก รูใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็มาปิดรูเอานะครับก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ปลูกหมดกระบะนี่เลยแล้วกันมันเพราะรากมันมาหมดละ รากมันสวยครับรากรากเดิมเดิมหมดแล้วนะครับ มีแค่ต้นเล็กๆเท่านั้นเองที่เรา ที่เรา ต้องชำต่อไปสักพักหนึ่งครับให้รากเขาเยอะหน่อย แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงปลูกทีเดียวนะครับ โอเค อย่างไม้ที่มันมีรากแล้วนะครับถ้าสมาชิกปลูกเนี่ยก็รดน้ำได้เลยนะครับคือวัสดุปลูกอย่างหินภูเขาไฟเนี่ยตอนเราปลูกแรกๆเนี่ยคือวัสดุปลูกมันยังใหม่อยู่ครับมันมันยังแห้งอยู่ นะครับเรารดน้ำได้เลยให้ชุ่มได้เลยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวัสดุมันแห้งมากเดี๋ยวเขาจะไปไปดูดน้ำจากรากมันทำให้รากมันแห้งไวนะครับ หินภูเขาไฟมีข้อดีแต่ก็มีข้อเสียด้วยนะครับ โอเค แต่ข้อดีคือหน้าฝนเนี่ยระบายน้ำได้เร็วนะครับแล้วก็หน้าร้อนเนี่ยวัสดุปลูกมันจะไม่ร้อนมากนะครับ อันนี้ก็ใส่ กระดาษรองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเติมหินภูเขาไฟ อย่างสมาชิกบางท่านถามว่าปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ด ใช้แตกต่างกันและเหมือนกันยังไงจริงๆก็ใช้เหมือนกันได้นะครับ ไม่แตกต่างกันสำหรับกุหลาบหินเราใช้ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเม็ดได้ทั้งคู่ครับอยู่ที่ความสะดวกนะครับ อ่าครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรดน้ำ อันนี้คือที่เราปลูกวันนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ลงไปชำต่อ อันนี้ต้องชำต่อนะครับอันนี้คือที่เราปลูกณวันนี้นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวรดน้ำเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกหลายๆท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ